ก็ติดความคืบหน้ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท และความคืบหน้าของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนที่รอคอยมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ยกเลิกไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปรับเปลี่ยนมาช่วยเหลือเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ล่าสุดค่ะวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้จะมีการประชุมนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนานำเข้าที่ประชุมนบขค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีการวิเคราะห์ไว้อย่างชัดเจนในการช่วยเหลือผ่านมาตรการโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจากท่านสสชัชวาลค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะล่าสุดก็ได้รับข่าวดีค่ะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะซึ่งท่านก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมนบขชุดใหญ่แล้วก็จะมีการประชุมในส่วนของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะจะนำเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่มีการหารือในการลงพื้นที่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะเข้าที่ประชุมนบขพิจารณาโดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมข้อจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็จะมีมาตรการในการช่วยเหลือนะคะผ่านโครงการประกันภัยข้าวนาปีแล้วก็สนับสนุนในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด อีกไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะซึ่งก่อนอื่นนะคะที่จะมีการประชุมเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากคุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนั้นไร่ละพันนาปังชาวนาทวงยังไม่ได้เลยครับ
ก็ก็เดี๋ยวผมกำลังจะคุยทางกระทรวงเกษตรอยู่ นะนี่ก็ก็ก็ต้องติดตามตอนนี้เข้าใจเข้าใจ
เห็นว่านบขประชุมวันที่สี่ก็ล่มไม่อย่างนั้น
เห็นว่าจะประชุมอาทิตย์หน้าวันที่สิบสิบสาม
สิบสามประชุมนบข
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คาดว่าจะคอรมอเข้าได้สักเมื่อไหร่ท่าน
ก็ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยท่านประธานที่เป็นรองนายกก่อนนะฮะก็จะเร่งรัดให้เขาอะนะครับ
แต่แต่นาปีไอ้ที่ว่าไม่เกินยี่เอ่อยี่สิบอันนี้เอาเอาโอเคแล้วใช่ไหมฮะคุณนโยบาย
นาปีใช่ไหม
ปีฮะ
ว่านาปีคงเหมือนเดิม นะนาปีคงเหมือนเดิมแต่นาปรังเนี่ยที่ปกติเราไม่ค่อยให้นะใช่ไหมไม่ค่อยไม่ให้อะไม่ค่อยมาไม่ค่อยแต่ว่าก็เอาละวันนี้เราก็เป็นการปลูก หลากหลายไงนาปีนาปังนาดอนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปทั้งหมดเลยให้จบนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ละค่ะคุณผู้ชมและล่าสุดนะคะท่านสสบิ๊กค่ะสสชัชวาลแพทยาไทยนะคะสสจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็มีการพูดถึงนะคะเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังลุ้นเคาะจ่ายเงิน สิบสาม สิงหาคมนี้ขอนบขพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตามที่เคยสัญญาไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
พี่น้องสวัสดีครับผมสสบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทยฟังนาปังกันต่อครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้อธิบายถึงไทม์ไลน์โครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนหรือที่เราเรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวคลิปนี้นะครับผมจะขออธิบายเรื่องของนาปังนิดนึงหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมนำเรียนพี่น้องว่าผมไม่สบายใจครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนาปังปีหกแปดหรือไม่อย่างไรซึ่งเหตุผลในคลิปที่แล้วผมก็ได้นำเรียนครับเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือจำนวนพี่น้องที่มาลงทะเบียนนี่ค่อนข้างสูงเกินจากเดิมที่กำหนดไว้งบประมาณเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าล้านตอนนี้ขึ้นไปที่ เจ็ดแปดพัน ล้านแต่อีกเหตุผลหลักที่สำคัญที่ทำให้ผมไม่สบายใจนั่นก็คือการประชุมอนุกรรมการด้านการผลิตของนบขเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีหกแปดและไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะทางนบขมีข้อโต้แย้งกันหลายอย่างนะครับมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องของนาปังก็เลยมอบหมายให้กรมการข้าวเนี่ย ไปจัดทำข้อเสนอแนะเพื่อที่จะส่งต่อนบขใหญ่ อีกครั้งหนึ่งซึ่งทางกรมการข้าวก็ได้สรุปข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเนี่ยสองแนวทางแนวทางแรกก็คือยังคงมีการสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวนานาปังต่อตามที่ได้ประกาศส่วนแนวทางที่สองก็คือ ไม่สนับสนุนนั่นก็คือไม่จ่ายยกเลิกกันนะครับไม่จ่ายนาปังแล้วก็มีข้อเห็นข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะแนบประกอบอีกตั้งเก้าข้อ ในเก้าข้อนี้นะครับก็มีหลักเลยก็กรมการข้าวให้เหตุผลว่ารัฐบาลไม่เคยช่วยเหลือเงินชดเชยเงินช่วยเหลือพี่พี่น้องเกษตรกรนาปังมาก่อนถ้าช่วยเหลือแล้วจะเป็นอีกบรรทัดฐานที่จะต้องช่วยเหลือต่อๆไปแล้วก็เหตุผลเรื่องระยะเวลาที่มันล่วงเลยมานานเหตุผลเรื่องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรทำนาปังหรือเหตุผลเรื่องเมล็ดพันธุ์พันธุ์ที่ปลูกเนี่ยไม่ได้รับการรับรองจากกรมการข้าวหรือแม้กระทั่งเหตุผลในเรื่องของนาส่วนใหญ่เป็นนาเช่าสุดท้ายก็คือเหตุผลที่เก้าก็คือมันไม่สอดคล้องกับมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีหกหกที่บอกว่ารัฐจะไม่ช่วยเหลือเป็นเงินสดเงินเปล่าให้กับโครงการใดๆนี่ก็คือเหตุผลใหญ่ๆทั้งเก้า ข้อเสนอเก้าเหตุผลที่ใช้อ้างว่าไม่ควรสนับสนุนเงิน ค่าเก็บเกี่ยวนาปังปีหกแปดส่วนเหตุผลที่จะสนับสนุนเงินค่าเก็บเกี่ยวปีหกแปดมีอยู่ข้อเดียวครับนั่นก็คือต้นทุนสูงแล้วก็ราคาขายข้าวมันต่ำเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลหลักๆอีกเหตุผลหนึ่งครับที่จะนำเรียนพี่น้องว่าผมไม่สบายใจจริงๆว่า ทางรัฐบาลเนี่ยจะพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนาปังหรือไม่ดูจากธงที่ตั้งตั้งไว้แล้วเนี่ยมันไม่สบายใจครับวันพุธที่สิบสามเนี่ยจะมีการประชุมนบขชุดใหญ่ นะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเข้าประชุมวันนั้นแหละครับจะต้องสรุปแล้วถึงมาตรการที่ยังคาราคาซังที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วสิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้ครับเรื่องนาปังว่าจะให้หรือไม่ให้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสชี้แจงให้พี่น้องฟังครับฟังโดยทั่วกันว่าสิ่งที่ผมหนักใจนะนะฮะในเรื่องของนาปังเนี่ยนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งก็คงจะฝากพี่น้องครับผมเข้าใจครับว่าพี่น้องเดือดร้อนแล้วก็อยากให้รัฐบาลช่วยกรุณาหน่อยครับปีที่ผ่านมาเนี่ยนาปังเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างมากสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือมาตรการช่วยเหลือนี่แหละครับท่านช่วยเหลือปีนี้ก่อนเพราะว่าท่านได้ประกาศแล้วเอาเงินนาปังเข้าคืนมาเถอะครับส่วนนาปีก็ดำเนินการช่วยเหลือเหมือนเดิมก็ขอมติวันที่สิบสามที่จะเกิดขึ้นให้เป็นไปในแนวทางที่ดีต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วก็ฝากพี่น้องชาวนาครับส่งเสียงช่วยกันนะครับท่านเหลืออีกสองวันที่จะส่งเสียงไปยังนบขชุดใหญ่จะประชุมกันแล้วก็สรุปออกมาวันที่สิบสามนี้ต้องชัดเจนแล้วล่ะครับก็ด้วยความหวังดีครับหวังว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขอให้พี่น้องชาวนาโชคดีครับผมสสบิ๊กลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะไหนใครที่รอมาตรการในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวบ้างคะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นันนำมาฝากร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ